มาต่อกันข้อที่ หกสิบหก ครับ บอกว่าอะไรนะ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่า มีมุมฉากที่จุด B อ่า จุด B ก็วาดรูป ปึ๊บ วาดเลย A B C มีมุมฉากที่จุด B อ่ะ วาดไป อะไรอีกนะ บอกว่าลากเส้น บี ดี ตั้งฉากกับ เอ ซี เหมือนเดิม ลากเส้น บี ดี บี ดี อ่ะ บี ดี ตั้งฉากกับ เอ ซี ที่จุด D เอ บี เท่ากับ ห้า หน่วย อ่ะ ห้า หน่วยก็ใส่ไป และอะไรนะ เอ ดี เท่ากับ สี่ หน่วย เอ ดี เท่ากับ สี่ หน่วย แสดงว่าเขาไม่ต้องบอกอะไร เรารู้ทันทีว่าตรงนี้คืออะไรครับ สาม สี่ ห้า แสดงว่าตรงนี้ก็คือ สาม ทันที บี ดี จะเป็น สาม ทันที แต่เขาบอกมาให้ด้วย โห ใจดีเหลือเกิน ไม่ต้องบอกก็ได้ ถูกปะ สาม หน่วย บี ซี และ ดี ซี ยาวกี่หน่วย อ่า ดูสิ บี ซี และ ดี ซี อ่า บี ซี เป็น x ดี ซี เป็น y ยาวกี่หน่วย เอามาทำวิธีจริงก่อนละกัน เดี๋ยวบอกวิธีจริงก่อนนะ ทำวิธีจริงก่อนแล้วเดี๋ยวจะค่อยไปลัด วิธีลัดตรงนี้ก็คือถ้ารู้ว่า อ๋อ ฉาก แล้วก็ฉากปุ๊บเนี่ย มันจบแล้ว อ่ะ ทำวิธีจริงก่อนก็ได้ครับ พี่บอก พี่บอกว่า tan theta อ่ะ tan theta อืม tan theta ดูสิ เป็นมุมไหนดี ถ้าพี่เบิร์ดบอกว่าตรงนี้เป็นเซตา ปุ๊บ tan theta มันก็จะเป็นอะไรครับ นี่รูปนี้เป็น สามส่วนสี่ ถูกปะ อ่า เท่ากับ รูปไหนอีก รูปไหนอีก ถ้ารูปใหญ่อ่ะ ปึ๊บ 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 พอมองออกเนาะ เซตาก็คือข้ามชิด ถูกปะ ถูกปะ ไอตัวนี้คือมุมฉาก ถูกปะ ตัวนี้ก็คือข้าม ตัวนี้ก็คือชิด ก็คือ x ส่วนห้า เพราะฉะนั้นแล้ว x เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ คูณไขว้ปุ๊บเป็น สิบห้าส่วนสี่ ถูกปะ จบครับ ได้ สิบห้าส่วนสี่ ต่อไป เออ เราก็มองรูปใหญ่นี่ ปึ๊บ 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 เป็นพีทาโกรัสปกติ ถูกปะ กำลังสอง กำลังสอง เท่ากับตรงข้ามมุมฉากกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ละครับ เราจะได้เป็น x กำลังสองบวกห้ากำลังสองเท่ากับ y บวกสี่กำลังสองถูกปะทำแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนบอกว่าอ้าวพี่รูปใหญ่เนี่ยมันจะติดตัวแปรสองตัว เขาก็เลยไปใช้รูปนี้ก็ได้ใช่ปะ รูปนี้ก็ตรงข้ามมุมฉากเหมือนกันถูกปะทีเนี้ยเห็นไหมว่าในหนึ่งข้อเนี่ยมันแก้ได้หลายแบบอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นอะไรถูกปะเพราะฉะนั้นพี่ใช้รูปเล็กดีกว่ารูปนี้ดีกว่าถูกปะเพราะว่ามันง่ายกว่า พี่ก็จะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองบวกสามกำลังสองแบบนี้ โอเคเพราะฉะนั้นย้ายข้างครับ y กำลังสองก็เลยจะได้เท่ากับ x กำลังสองเนี่ย ก็คือสิบห้าส่วนสี่กำลังสอง แล้วก็ลบด้วยสามกำลังสองก็คือเก้า ถูกปะ ซึ่งจะได้เท่าไหร่เนี่ย สิบห้ากำลังสองก็คือสองสองห้า สี่กำลังสองคือสิบหกลบเก้าอ่ะ คิดเลขสิ คูณเข้าไปสิบหกคูณเก้า สิบหกคูณเก้า เก้า หก ห้าสิบสี่ ห้าเป็นร้อยสี่สิบสี่ถูกปะ สองสองห้า ลบร้อยสี่สิบสี่พี่หน่อยเร็ว เป็นหนึ่งตัวนี้เป็นแปดถูกปะแสดงว่าได้แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดส่วนสิบหก y กำลังสองเนี่ยเท่ากับแปดสิบเอ็ดส่วนสิบหกแสดงว่า y เดี๋ยวก็ถอดรากที่สองเพราะฉะนั้น y ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ถอดรากที่สองของแปดสิบเอ็ดก็คือเก้าถูกป่ะแล้วก็สิบหกก็คือสี่ก็จะได้เก้าส่วนสี่เพราะฉะนั้นก็เป็นคำตอบ โอเคเคลียร์นะ ไปตัวนี้ก็ x y ก็ตอบให้เรียบร้อยตอบ x คืออะไร y คืออะไรก็ไปดูเอาแล้วนะ บี ซี ถูกป่ะ บี ซี เท่ากับเท่านี้ แล้วก็ ดี ซี เท่ากับเท่านี้ก็ตอบไป <coughs> โอเคเนาะโอเคเนาะ อ่ะจบวิธีจริง วิธีจริง ต่อไปลัดให้ใช้รูปนี้ครับวิธีลัด วิธีลัดนี้ใช้เมื่อฉากตัดกับฉากนะ H แล้วก็ เอ บี วิธีลัด พี่เบิร์ดก็สรุปไปให้เลยครับว่า h กำลังสองเนี่ยเท่ากับ เอ บี แบบนี้ โอเคแล้วเราก็เทียบรูปเอา h ก็คือสามถูกปะเพราะฉะนั้น h กำลังสองก็คือได้เก้า a เราก็คือ y ถูกปะ b เราก็คือสี่ เพราะฉะนั้น y เนี่ยได้เก้าส่วนสี่เห็นปะแบบนี้ จบปะนี่ y เท่ากับเก้าส่วนสี่ เคลียร์เนาะ โอเคเก็ตปะเก็ตปะ เร็วขึ้นเนาะเร็วขึ้นเนาะ อ่าและอีกรูปหนึ่งก็จะไปทำยังไงก็ไปทำเถอะไม่มีปัญหาสบายๆโอเคเคลียร์นะเคลียร์นะ เห็นไหมไม่ยากเลยก็จบครับข้อนี้ ข้อที่หกสิบห้าจบไปแล้วแล้วก็หกสิบหกโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาลุยข้อหกสิบเจ็ด